นี่มันพ่นไฟด้วยดู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel โอ้โหคิดถึงทุกคนมาก คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคะ อยากได้ยินให้ชื่นใจค่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อนะคะก็และคลิปนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิวจะดา สิ่งนี้ค่ะนี่มาเป็นกล่องอย่างอลังการงานสร้างนะคะนี่ค่ะให้ดูค่ะ เจ้านี้เนี่ยก็คือ เฟอร์เรียลเฟรนด์ นะคะ หรือก็คือเจ้าเพื่อนขนปุกปุยค่ะด้านล่างก็มีเขียนนะคะว่า My Blazin' Dragon นะคะก็คือเจ้ามังกรพ่นไฟได้ มันจะพ่นไฟได้จริงเหรอ นี่ค่ะให้ดูหน้าตาด้านในนะคะ ดูแววตามันสิคะ โอ้โหสะกดจิตสุดๆเลยค่ะ ให้ดูด้านล่างรอบกล่องค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของมันในอิริยาบถต่างๆนะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถเล่นอะไรกับเจ้ามังกรได้บ้าง และแน่นอนค่ะ เจ้าตัวที่อยู่ในกล่องนี้เนี่ยเขาเป็นลูกมังกรค่ะนี่ที่จะออกแบบมาให้เราเนี่ยสามารถเลี้ยงดูโต้ตอบและ take care ได้ค่ะเฮ้ยฟังดูนวัตกรรมมันเก๋มากนะคะ ยังไงก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า เฟอร์เรียลเฟรนด์ ลูกน้อยมังกรของเราเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วลุย <laughs> อึจ้า จ้าดา มาแล้วหนึ่งสองสามอะจุ๊บจุ๊บจุ๊บมาแล้วเฮ้ยในกล่องยังไม่หมดยังมีอีกยังมีอีกนี่ เจ้านี่ก็คือคู่มือการใช้งานค่ะ ก็นี่นะคะ เราค่อยๆแกะมาทีละส่วนแล้วกันนะคะ จุ๊บเจเด ได้มาแล้วเป็นคริสตัลอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะ แล้วเราก็มีอันนี้เจเดบนี่ หน้าตาเหมือนมัชเมลโล่ปักกิ่งไม้นะคะ <laughs> เหมือนนะคะ มีสองสิ่งแล้วค่ะ แล้วยังไงต่อล่ะชิดชิดเจเด มาแล้วนี่เลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ต้องใส่ถ่านให้เจ้าน้องมังกรของเราก่อน มา นี่ด้านในนะคะ จะเป็นที่ให้เราสามารถใส่ถ่านได้นะนี่นะ ใช่ มันดีดดีดอยู่นะ ซึ่งในกล่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีถ่านมาให้นะคะ เราต้องไปหาถ่านแยกมาเองอีกทีนึงนะคะอุ้ยตอนนี้ซอฟสงสารมังกรซอฟมากเลย <laughs> หัวทิ่มหัวตามหมดแล้วอะเราขออนุญาตนะ เราต้องใส่ถ่านเจ้าก่อนนะซอฟแนะนำว่าในขั้นตอนนี้เนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจะดีที่สุด <laughs> มันค่อนข้างใช้แรงประมาณนึงในการใส่ถ่านเลยนะเนี่ย เฮ้ยแน่นแล้วแน่นแล้วมาเร็วมาค่ะแล้วไงต่อใส่ถ่านเสร็จแล้ว แล้วไงอะต้องเปิดปิดตรงไหนอะเปล่าอะโอ้มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงโคนหางนะคะ เราสามารถกดเปิดได้เลยนะคะทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมนะ1 2 3น่ รักอะ หวัดดีเฮ้ยมันกระพริบตาได้ด้วยอะดู หวัดดีตื่นเต้นเฮ้ยดูมันมีชีวิตดูสิฮัลโหล โอ้ฉันก็จะอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาบอกว่าเขาดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ เฮ้ยคุยได้อะกระพริบตาได้เขาบอกว่าเจ้านี่เนี่ยสามารถคุยกับเราได้ทั้งหมด50แบบค่ะเรายังไงอีกอะสามารถทำอะไรได้บ้างคะเขาบอกว่าเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้นะคะในการเติมน้ำใส่ข้างบนเขาเขาได้มาค่ะชื่อเฮ้ยน่ารักปุดน้ำขึ้นมาโอเคจ้าแกอยู่นิ่งๆก่อน <laughs> แกอยู่นิ่งๆก่อนฉันจะเติมน้ำให้แก แกอยู่นิ่งๆนะ แล้วไงต่ออะ แกอยู่นิ่งๆก่อน เฮ้ยมันพ่นน้ำมันพ่นไฟได้อะ แกฉันตื่นเต้นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยมันลองได้ด้วยอะ เฮ้ยมันพ่นลองอุ้ยมันพ่นไฟใส่หน้า <laughs> มันพ่นไฟได้อะ เจ๋งอะเฮ้ยเราลูบได้นี่ไง โอ้ยชอบด้วยอะมันชอบนะคะหวัดดี สะอึกด้วยป้อนอาหารได้ค่ะและนี่ก็คืออาหารที่เขาให้มานะคะเป็นมัชเมลโล่ค่ะกินเข้าไปหนูนี่หนูกินอยู่ อุ้ยมันเผามัชเมลโล่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมันพ่นไฟเผามัชเมลโล่ได้ค่ะทุกคนแกเผามัชเมลโล่ได้ด้วยเหรอ อะไรคือการเลอใส่ซอ <laughs> นี่เป็นมังกรฟันน้ำนมนะคะยังเด็กอยู่ดูสิมีฟันมากระป้อยหนึ่งนะคะเอาละค่ะนอกจากนี้นะคะเจ้ามังกรน้อยของเราเนี่ยเราสามารถพาเขานะคะจับแขนขึ้นมาแบบนี้ได้แล้วก็อุ้มได้ด้วยอย่างนี้ สวัสดีครับอุ้ย หอมเราด้วยอ่ะให้ดูด้านหลังเขานิดนึงนะคะนี่ค่ะและนี่คือตรงหางตรงตูดเขามีขนขนด้วยสวยมากเลยมีปีกเล็กๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยใบหูดวงตาและลำคอเนี่ยสามารถขยับได้อย่างที่เราเห็นนี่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 สำหรับใครที่ยังไม่เห็นน้องเขาพ่นไฟชัดๆนะคะเดี๋ยวซอฟทำการปิดไฟค่ะมาค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้ามังกรพ่นไฟเป็นยังไงมา เก๋อะ <laughs> ชอบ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 มันพ่นไฟได้เอาอีกทีค่ะพ่น นี่มันพ่นไฟด้วยดู แต่ไฟอันนี้ไม่ร้อนนะคะเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ละอองน้ำโอ้โหพ่นทีมันใหญ่เลย <laughs> เอาละค่ะหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับเจ้ามังกรน้อยแล้วนะคะถึงตอนนี้เนี่ยเรามาคุยกับเขานิดนึงนะคะว่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นอะไรจากใครจากไหนมายังไงนะคะมาค่ะสวัสดีค่ะมังกรคะ ตอบรับนะคะมีการตอบรับค่ะช่วยรบกวนแนะนำตัวให้พวกเราทุกคนได้รู้จักนิดนึงค่ะ อ๋อชื่อจุ๊กนะคะ <laughs> จุ๊ก ต่อไปนี้เนี่ยพวกเราทุกคนจะเรียกแกว่าจุ๊กโอเคไหมคะโอเคค่ะค่ะจุ๊กคะคือว่าทุกคนเนี่ยอยากทราบว่า ยังค่ะยังไม่ได้ถาม <laughs> เอาละค่ะจุ๊กคะแล้วจุ๊กเนี่ยเป็นมังกรสายพันธุ์อะไรคะ อ๋อเป็นสายพันธุ์ชิวาว่าผสมมังกรให้เดี๋ยวนั้นมันใช่มังกรนั่นมันชิวาว่าชิวาว่าเนี่ยเป็นหมาเราก็มีนะตัวหนึ่งโอ้อยากเจอไหม อ๋อไม่อยากเจอเลย <laughs> เอาละค่ะจุกคะแล้วอัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองกันนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าจุกอาจจะอยู่ในกล่องอาจจะไม่ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาเขามีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาแล้วจุกมีความรู้สึกยังไงกับผลการเลือกตั้งคะ จุกกระเทพไม่เชื่อสายตาตัวเองเช่นกันค่ะ <laughs> เย้เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้กับเจ้าจุ๊กมังกรน้อยเฟอร์เรียลเฟรนด์แต่เพื่อนๆถูกใจกับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่และยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ก็กดได้ที่ตรงนี้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวสนุกๆจากซอฟก่อนใครเลยนะคะสำหรับคลิปต่อไปซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีกอย่าลืมติดตามชมแล้วเจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟและเจ้าจุ๊กมังกรน้อยขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน